ถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ อย่าเพิ่งทำตลาดออนไลน์ คุณเคยเห็นคนที่ทำออนไลน์แล้วก็ประสบความสำเร็จสูงทำยอดขายหลักร้อยล้านหลักล้านไหมคะ และคุณเคยเห็นคนที่ทำออนไลน์แล้วเจ๊งไหมคะ ก็มีค่ะ เพียงแค่เขาไม่รู้ สาม การตลาด สาม ข้อนี้เท่านั้นเองค่ะ ข้อแรกเลยก็คือการตลาดที่แพงที่สุด คือการตลาดที่ทำให้คนคุ้นเคยค่ะ การที่คุณออกมาทำทุกวันนี่คือ key หลักของความสำเร็จค่ะ คุณออกมาทุกวันคนเห็นคุณซ้ำๆ คนเกิดความคุ้นชิน เกิดความรู้จักคุณ รักคุณชอบคุณ เขาจะซื้อสินค้ากับคุณค่ะ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะซื้อสินค้ากับคนที่คุณเกลียดไหมคะ ไม่ ถ้าคนที่เราไม่ชอบเราจะไม่ซื้อสินค้าเขาเด็ดขาด และคุณจะซื้อสินค้ากับคนที่คุณไม่รู้จักไหมคะ คุณก็ไม่กล้าซื้อ ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณต้องเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง เอาตัวเองออกมาสร้างตัวตนทำให้คนคุ้นเคยคุ้นชินกับคุณค่ะ เคล็ดลับข้อที่สองเลยก็คือว่า คุณต้องทำการตลาดที่ทำให้คนเชื่อใจเชื่อถือในตัวคุณค่ะ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ไหมคะหูยสินค้าถูกอะไม่รู้จะใช้และเห็นผลหรือเปล่า สินค้าแพงอะแพงเกินไปไม่รู้จะคุณภาพดีหรือเปล่าคำว่าสินค้าถูกหรือแพงค่ะ มันเกิดจากการที่คุณยังไม่ทำให้ตัวคุณเองมีมูลค่ามากพอค่ะ คนก็เลยพูดถึงถูกหรือแพงค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณออกมาสร้างมูลค่าในตัวคุณจนคนเชื่อถือคุณไม่ว่ากี่บาทเขาก็จะซื้อคุณค่ะ คุณกล้าโอนเงินหลักแสนให้กับคนที่คุณไม่เชื่อถือไหมคะ หรือถ้าวันนี้คุณจะทำอีกหนึ่งธุรกิจ คุณก็จะทำธุรกิจกับคนที่เชื่อถือและไว้ใจได้จริงไหมคะ นี่คือการตลาดข้อที่สองค่ะ และการตลาดถัดมาค่ะ คือการตลาดที่แพงที่สุดของที่สุดค่ะ คือการตลาดให้ความรู้ค่ะ หมดยุคแล้วค่ะ ที่เราจะทำธุรกิจขายตรง ขายแบบยัดเยียด ของ้อตื้อค่ะ แล้วทุกคนก็จะรังเกียจคุณค่ะ แต่วันนี้ค่ะ ธุรกิจที่ทำด้วยการตลาดให้ความรู้ เป็นธุรกิจที่สร้างยอดขายเพิ่มขึ้น สิบ เท่า คูณ สิบ คูณร้อยเลยค่ะ คุณต้องออกมาให้ความรู้คนก่อนค่ะ คนรู้สึกค่ะว่าโอ้โหคุณน่ะให้ความรู้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ จนเขารู้สึกว่าเขาอยากซื้อคุณอยากสนับสนุนคุณค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ถ้าคุณขายของแบบยัดเยียด คนจะเกลียดการถูกขายแบบยัดเยียดค่ะ แต่คนมนุษย์ทุกคนน่ะเป็นคนที่ชอบการซื้อมีความสุขกับการซื้อค่ะ แต่จะเกลียดการยัดเยียดในการขาย คุณต้องจำ keyword นี้นะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าคุณอยากขายดี คุณต้องขายที่ทำให้คนมีความสุขค่ะ และคนที่มีความสุขจริง ๆ ก็คือการที่คุณได้ให้ความรู้ คุณได้ให้ความสุข คุณได้ entertain เขาค่ะ ถ้าคุณเอาการตลาด สาม ข้อนี้ไปใช้นะคะครูซ่าขอให้คุณนะคะ ขายดีพลิกวิกฤตเป็นโอกาสค่ะ ถึงเวลาที่คุณต้องเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้องค่ะ แล้วสร้างตำนานให้กับชีวิตของคุณ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดดาวไว้เลยค่ะ คุณจะได้รับข้อมูลสิ่งดีๆ แล้วเจอครูซ่าไลฟ์สดทุกวันตอนหนึ่งทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ